ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ผม Ayaka นะครับ ก็วันนี้ผมกลับมาทำคลิปแล้วนะ แล้วก็วันนี้ผมจะไปจีบหนุ่มนะครับผมฉลองการกลับมาของผมแล้วกัน ก็คลิปจะเป็นไงก็ไปดูกันนะครับ นะครับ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 
Status ไปเปิดดู
อุ้ยสาวว่ะทุกคนอืม สวัสดีครับ ไม่มีเพื่อนเหรอครับ มานั่งกันแค่สองคน
ไม่มีนะไม่มีค่ะ
ผมเป็นให้ได้นะ
เป็นเพื่อนใช่ไหม
เป็นแฟนพาม วอกแวกว่ะแม่งจีบสาวแล้ววอกแวกโถ ชื่ออะไรเหรอครับเนี่ย
ชื่อมินครับ
อ๋อ มิ้น มิ้นใช่ไหมครับหรือมิน
มินมินครับมิน
อ๋อ
มอมา
มิน
สลีนอหนูครับ
อ๋อมินมินมีแฟนหรือยังครับ
ยังเลยครับยังไม่มีแฟนแต่เกิดมาเลย
โห น่าสงสารนะครับผมเป็นให้ได้นะ
ครับ
หมายถึงเพื่อน
ที่รัก
<laughs> หยอก <laughs> แล้วผมตั้งใจนะ ผมเข้าเซิร์ฟมาผมก็เดินตรงดิ่งมาถึงมาหาคุณเลยอะ
อ้าวเหรอผมนึกว่าคนมาหาคนนี้เลย
เปล่าหรอกครับผมมาหาคุณอะ
ครับครับ
ถึงผมจะไม่หล่อเท่าคนอื่นแต่ก็ผมเป็นผู้ชายโรแมนติกนะครับ สนใจไหมครับ
โอเคเออครับครับครับเชียร์เชียร์ครับเชียร์
อ๋อเชื่อได้เหรอครับ
คิดว่านะ
คุณคุณน่ารักจัง ทำไมทำไมน่ารักจังอะครับ
คุณคุณผู้หญิงคนนี้ก็น่ารักนะครับ
ไม่ครับคุณคุณน่ารักกว่าเยอะเลย
เนี่ย
ผมชอบคุณว่ะอืม
เอาเลยเอาเลยวู้
อ่า
<laughs>
ผมเรียกมินไม่ถนัดเรียกที่รักเขากันเนาะอืมครับ
เอาเอาเอาที่คุณชอบเลยครับ
คุณที่รักครับ
เออ
คุณ เห็นท้องฟ้าไหมครับ
ครับครับ
ผมว่ามันเล็กจัง
อ่าผมเหรอ
ก็มันเขียนคำว่ารักของเราสองคนยังไม่พอเลยอ่ะอืมนี่
อืม ทำไมกูเขินนะ เชื่อเชื่อแล้วว่าคุณเป็นคนโรแมนติก
เออ งั้นแหละครับ แต่ดูคุณนี่หน้าเหมือนเด็กช่างเลยนะครับ
อีผมผมผมไม่ขนาดนั้น
ช่างน่ารักอะไรขนาดเนี้ยครับ
<laughs> เยอะเกินมุกอ่ะโห คุณลองเล่นใส่คนนี้ดิ
ไม่ครับผมผมเต็มใจที่จะเล่นให้กับคุณมากกว่า
โอ้โห
จะเล่นที่บนเตียงหรือโซฟาก็ได้นะครับ
โอ้โห
เอ่อ คุณ
ครับครับ
คนอย่างคุณไม่ต้องใช้กบเหล่าดินสอก็ได้นะจริงๆแล้วอ่ะ
อ้าวแล้วผมจะถอดดินสอไงเนี่ย
ก็คุณแหลมแทงทะลุหัวใจผมไปแล้วอ่ะ
โอ้ยเขินไว้
แต่งงานกันวันไหนดีอะครับ นัดเลยได้ไหมอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่ได้คบกันเลยคุณ
ไม่เดี๋ยวเราให้พ่อให้แม่เราไปขอไง
คุณรู้จักบ้านผมเหรอ
ไม่รู้ดีครับแต่ก็หลังไมค์ก็คุยกันได้นะ
โหหลังไม่ก็มา ตายแล้ว
คุณรู้ไหม
ครับครับ
ถ้าคุณหายไปอ่ะผมจะเจ็บมากเลยนะยิ่งรักมากก็เจ็บมากอ่ะคุณ
นี่คุณรักกับผมที่เพิ่งคุยกันได้ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ
ไม่รู้ดิครับแต่
เอาจริงดิ
ผมหลงรักคุณไปแล้วอ่ะ
โอ้โห จริงจังไว้อะคุณ
จริงจังเลยครับ จริงจังแบบไม่จริงโจ้เลยอะครับ
ผมควรทำไงดีเนี่ยพี่
ตอบตกลงครับ ถ้าถามว่าควรทำยังไงดีนะครับก็ตอบตกลงผม
ตกลงเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ ผมอยากจะขอคบกับคุณนะครับ
พี่ผมควรตอบว่าไงดี
อย่าลืมไปติดตามช่อง Ayaka นะครับ
ครับครับ
ขายของขายของเก่ง
เออ
เอาเวอร์
แน่นอน
เกินเกิน ขายเก่งดิพี่เขาเป็นเซลล์ขายของ
หุยนั่นแหละครับ <laughs> ผมไม่ใช่เซลล์ขายของแต่ผม ขายใจให้คุณไปแล้วแบบฟรีๆเลย
อุ้ยขนลุก
ก็ไว้เท่านี้นะครับสำหรับการจีบหนุ่ม อี พี นี้นะก็การกลับมาครั้งนี้ผมไม่รู้ว่า ทุกคนจะยังอยากดูผมอยู่หรือเปล่านะครับก็ ขอบคุณมากนะครับถ้าใครที่ยังดูอยู่ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับที่ยัง ติดตามรอดูผลงานของผมอยู่ก็ ผมกลับมาแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง Ayaka ด้วยนะครับ ก็ไปแล้วนะครับ